ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ๊เอี้ยงชาแนลและก็แหล่พระร้อย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็แหล่พระร้อย15ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจาก ไปหาปู่อือลือมาพี่น้อง FC ไปเจอมื้อนี้ ไปไหว้ปู่เจ๊เอี้ยง โอ้มีคลิปสั่นอยู่ด้วยพี่น้อง FC พี่เจเอี้ยงนั่งเรือพี่น้อง FC ทุกท่าน <laughs> ยี่หนาเฟซครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
โอ้กว่าสิลงไปได้เลยค่ะท่านผู้ชม คิดนานเลยกลัวว่าจะไปหาเราได้เป็นอย่างคือจัง เป็นคนที่ บ่ชอบน้ำปานใด คนที่บ่ชอบน้ำน้ำเลิกๆน้ำหลายๆแบบเนี้ยจะบ่ชอบแอดถึงบ่ชอบทะเลไง
อ่า อ่า
เพราะว่าย่านเห็นไปขี่เรือข้ามไปอีกโอ้ย ใจสิขาดกันนบแล้วนบอีกสาธุแล้วสาธุอีก <laughs> ถ้ามีลูกกันเลยบอกเพิ่นว่าถ้ามีลูกมีบุญ สัมพันธ์อยากมากราบ ก็ขอให้ปู่ให้อยู่ให้เรืออยู่นิ่งๆ <laughs> บ่ให้เรือโคลงเคงแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ให้เรือนิ่งๆก็เป็นจังบุญจังคุณอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม ออกจากฝั่งไปคือจังนิ่งเลยนิ่งเหมือนเฮานั่งท่าน้ำเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
เรือน่ะ นิ่งสนิทบ่มีโคลงเคงบ่มีหยังเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ไปฮอดที่หมายแล้วเรียบร้อย เฮาลงมันจะค่อยเป็นเรือโคลงเคงยามเฮาลงนะคะ
อืม
ที่กลับมากันนิ่งสนิทกะอธิษฐานคำเก่าล่ะค่ะบ่อธิษฐานได้
อืม
บ่ได้อธิษฐานหยังอธิษฐานขอให้เรืออย่าโคลงเคงอย่าให้เรือนิ่งแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม
เสียซูชิว่ามันกองอยู่หม่องเดียวพี่น้อง10 กว่าตัวเออ
เสียชูชีพนี่ใส่สองแล้วเพิ่นใส่หนึ่งแอดใส่สอง เป็นคนที่ย่านน้ำเนาะแต่ว่าก็อยากไปกราบเพิ่นค่ะ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
ท่านใดมีเวลาว่างก็ไปกราบปู่อือลือได้ค่ะท่านผู้ชมที่เกาะอิหยังก็
ฮะ
เกาะอิหยังค่ะ
ดอนโพ
เกาะดอนกูโพเนาะ
อืมดอนโพ
ค่ะ ไปกราบเพิ่นได้ค่ะแล้วไปขอพรได้คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมนางรำท่านใดที่ โชคดีมีชัยแล้วก็มีนางรำให้คือเก่าค่ะท่านผู้ชมนางรำเพิ่นอยู่ในเกาะอันเรียบร้อย
อืม อ่า
ผู้ใดจะไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าได้สำเร็จแล้วก็ เอานางรำเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
คือว่าตั้งใจจะไปหลายเที่ยวบ่ได้ไป
ตั้งไปหลายเที่ยแต่ว่าบ่ได้ไปค่ะ
อ่า
ก็คือคิดยากสิขี่เรือนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> คิดยากที่สุดคือขี่เรือนี่แหละ
เออ
ก็เลยตัดสินใจไปอ่ะไหนๆก็อยากไปกราบแล้วเราก็เลยตัดสินใจไป
อืม
สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะก็ไปจับไข่ไปขอพรค่ะ
เออ เออ
ไปจับไข่เราได้นำค่ะท่านผู้ชม
อืม
แอดจับไข่มาได้ที่597ค่ะท่านผู้ชม
เออ
597ก็บอกคนมาทำมันแตก3ตัวทำได้แตก3ตัวได้3ตัวแอดก็จับกลับขึ้นไปเอานางรำค่ะท่านผู้ชม
เออ
นางรำรำถวาย
อืม
ค่ะสาธุขอให้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถ้าได้สามตัวนี่เนาะ
<laughs> แม่นค่ะ
อืมแต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้ 10ล่างค่ะ
อืม
10ล่าง แอดจะบ่ตัดแอดจะให้เลยทั้ง3ตัวแต่ว่าท่านใดที่มีตัวดับ จับไว้ก่อนแอดค่ะ
อืม
มื้ออื่น แอดก็จะมาลงหน่วยล่างให้แล้วก็คือจับคู่กันเลยค่ะที่จับคู่เหมือนแอดจะบ่จับหมดค่ะแอดจะจับตัวที่มันบ่ดับ ตัวใดที่มันดับแอดจะตัดออกแต่ว่าหางตัดออกให้ตั้งอยู่ในสูตรแบบเดิมแต่ว่ากล้าออกเฉยๆค่ะเผื่อมีคนชอบเนาะ
อืม
ท่านใดที่มีตัวตัดอยู่แล้วในระหว่าง10ล่าง มีตัวตัดหรือว่าตัวใดตัวนั้นมันดับตัวแอดจะ
อืม
เขียนมาค่ะบางคนท่านมีสูตรดับ
อืม
เพราะว่าแอดดับล่างไปที่4กับ6เนาะ
อืม
ดับไปที่4กับ6 4กับ6ถ้ามันมี4กับ6ก็ตัดออก แต่ว่าท่านใดที่มีตัวดับนอกจาก4กับ6ดับแม่นๆก็มาใต้คอมเมนต์ค่ะแอดจะตัดออกค่ะ
อืม อืม
ขอให้แม่นๆเท่านั้นค่ะ
อืม
มื้อนี้ก็จะเป็นปล่อย10ล่างค่ะ
อืม
วันที่16เนาะ ครับ67
ก่อนอื่นพี่น้อง FC ทุกท่านอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนั่นแหละพี่น้อง FC เนาะ
กำลังใจค่ะ1ไลค์มีความหมายกับแอดทั้งนั้นค่ะ
อืม
เอาบ่แม่นช่องใหญ่ช่องดังค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ ท่านเข้ามาชมแล้วก็ขอให้ท่านกดไลค์ให้แอดนิดนึงค่ะท่านผู้ชม
อ่า
กดให้แอดเป็นกำลังใจนิดนึงค่ะ
อ๋อ
คลิปใดที่มันบ่ขึ้นกดไลค์น้อยคนเข้าไปเบิ่งเยอะอยู่แต่ว่าบ่กดไลค์ให้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
คนก็เข้าไป ก็พอสมควรค่ะแต่ว่า บางคนก็บ่กดไลค์ให้ค่ะ
อืม
แอดก็ขอแค่กดไลค์ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ขอให้กดไลค์ให้นำแน่ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่าน
ล่าง
ล่างงวดนี้วันที่16มิถุนายน2567ครับ
อย่าลืมนะคะตัวใดที่ดับ ตัวใดที่มันดับที่แอดเทสเป็น10ล่างมานี่ เขียนใต้คอมเมนต์มาบอกค่ะว่าตัวใดดับแอดจะได้ตัดออกค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าของแอดดับไปที่4กับ6ค่ะสำหรับล่าง เดี๋ยวมื้ออื่นแอดก็จะมาเอาหลักหน่วยล่างแล้วก็จับคู่เลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจอดแล้วเนาะ
อืม อืม
มื้ออื่นก็จะเป็นวันที่10หรือว่าถ้าว่าง <laughs> อย่างนี้ ปล่อยเต็มสูตรไปก่อนค่ะ เมื่อจับคู่เดี๋ยวแอดมาเอาออกให้ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่านเป็นตัวเลขด้านครับ ล่าง
โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอเมื่อนั้นว่าก็สบายไปไหน 10ล่าง
อ่า
งวดวันที่16มิถุนา2567ค่ะ10ล่าง สูตรนี้คือ1 2 3 1 2 3ท่านใดที่มีตัวดับใน1
อ่า
2 3เนี่ยตัวใดดับ คอมเมนต์บอกแอดน้ำเลยค่ะเพราะว่าสูตรของแอดดับ4กับ6นอกเหนือกว่านั้นอาจจะมีท่านผู้ชมอาจจะมีค่ะคอมเมนต์มาใต้ สำหรับสูตรนี้ งวดก่อนได้ที่4 5 6ค่ะ
อ่า
งวดก่อนได้ที่4 5 6งวดก่อน งวดนี้ได้1 2 3ค่ะ
อืม
ตัวใดดับบ้าง ก็คอมเมนต์มาค่ะตัวนี้มันดับตัวแอด1มันดับตัวหรือว่า2มันดับตัวหรือว่า3มันดับตัว คอมเมนต์มาบอกแอดได้ค่ะ
อืม
แอดก็จะได้ตัดออกค่ะ
ก็จะได้ตัดออก
แมนก็จะเหลือหน่อยแต่ที่กิ่งแอดก็จะลงเต็มสูตรแบบนี้แหละตัวไหนบ่เด่นแอดก็จะบ่จับ
อ่า
แม่นเนาะอาจจะแลเนาะ
แม่น
เพื่อบางครั้ง บางคนว่าอาจจะบ่ชอบหนึ่ง เขาไปจับหนึ่งอาจจะบ่ชอบหรือว่าเขาไปจับตัวนั้นเขาอาจจะบ่ชอบน้ำ ก็ให้จับตัวใหม่ได้ค่ะ
อืม
คือลงเต็มสูตรไปเลยค่ะแต่ว่าตอนจับคู่แอดก็จะจับแต่ตัวเด่นแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่างวดก่อนมันก็ เข้าที่หน่วยล่างเนาะหน่วยล่างเข้า10ล่างแอดสูตรนั่นแอดเอานี้แล้วค่ะ
อ่า อืม
ไม่เข้าสูตรนั้นสูตร2ตัว
อืม
บ่ผ่าน งวดนี้แอดเอาสูตร3ตัวคืองวดที่ผ่านมาคือ4 5 6สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะเด้อท่านใดที่ชอบแล้วก็ท่านใดที่ไม่ตัวดับ คอมเมนต์มาค่ะ
อืม หาตัวดับมาใส่
แคป หาตัวดับมาตัดออกค่ะมาตัดออก
มาตัด มาตัดออก
แล้วก็บอกแอดพร้อมเนี่ยแอดอยากได้ดับที่แม่นๆเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วคนมันมีสูตรดับตัดใส่กันเนาะ
แม่นตัดใจกันค่ะตัวใดจะสมควรมาตัวใดจะบ่สมควรมาค่ะ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจออีกทีนึงครับพี่น้องครับ
ค่ะ
รูปแบบแนวทางครับ10ล่างสายวิ่งครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
สายวิ่งค่ะ
สายวิ่งไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับพี่น้อง
สายวิ่ง
FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทาง10ล่างงวดประจำวันที่16มิถุนายน 2567อยู่ที่1
ค่ะ
2 3พี่น้องกะฮะ ดับแม่นๆมาตัดออก
ค่ะ หรือว่าท่านใดบ่มีดับตัดกะลักตัวใดก่อนกลับไปก่อนค่ะ
อืม
บางคนเอาลักหนึ่งนะเว้ยก็เอาหนึ่งไปค่ะท่านใดมักสองก็เอาสองไปท่านใดก็มักสามก็เอาสามไปค่ะ
อืม
แต่ว่าในสามตัวนี้ แอดจะต้องออกตัดออกตัวหนึ่งค่ะ
อืม
แอดจะต้องออกตัวหนึ่งแต่ว่าแอดจะตั้งไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าจับคู่แอดจะบ่จับ ตัวที่ไม่สวยค่ะ
อืม อืมอืมพี่น้อง FC ทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานพี่น้อง
ค่ะ ที่ไลค์ค่ะ
FC ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
ผมก็จะอย่างจะลาไปก่อนพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> คลิปหน้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านสวัสดีมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ